คุณทำอะไร
ผัดกาเขาบอกสองแต่เอาสามจะไม่กินน้ำ
นี่คือหลักฐานเขาอัดวิดีโอไว้ อืมนางงาม
กระป๋อง
อืมกองเขาแจ้งเด้อเหมยเห็นบ่
เออ ไปเปลี่ยนกล้องมาใหม่เหรอ่ะ
นี่คือก้อยกระป๋อไอสา
แมนอันนี้เป็น อุ้งตีนแมวของเอนา อุ้งตีนแมวปิ้ง
ปิ้งตีน ปิ้งกระป๋อม ฝีมือไอ้นายิ้มสิ
ปีกระป๋อง
โดยโดย กระป๋อมบ้านเฮาเลย
มันก้อยออกมาเนี่ยเที่ยงอยากกินอยู่
ก้อยกระแซบก้อยใส่หมักม่วงอ่อน
แล้วสิก้อย
หมักม่วงอ่อนเลยเนาะแบบ ยังยัง
มันบอกโอ้แหละแก ตัวนี้
อืมกินก้อยกระป๋อม
น้ำมือ
ไอ้สาฝีมือไอ้สา สกิลการกินก้อยกระป๋อม
อืมอืมเอา
แบบจะบอกนะแบบแบบ
บอ
อันกินกระป๋องเลยผู้ดีเนี่ย
ก้อยกระป๋อมนี่
เสียดายของหายาก
อืมอหย่างก็สัตว์
ไม่ใครไปไม่ใครไปเอาให้
อืมอ่ะ
ซื้อตลาด
เออเว้ย
ใครใต้มาใครจะกินอีกไหมติดง่าย
อ่า
ยังโมเมนต์เห็นหน้าอาทิตย์ต่อไป
ผ่าน
ติดง่ายอ่ะเอามา
ผ่านเด้อแบบถ้วย
สู้เลย
สุดยอด
กูจนลืมนะหันว่าอันแม่นวันเกิดกู
นี่แหละลืมบอกฮะ
กินก้อยกระป๋อมกับปิ้งไก่ตีไก่